แต่พระพุทธเจ้าในตรัสเลยว่า ทุกข์อื่นยิ่งกว่ากามไม่มี แล้วเรื่องของคนคู่เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเลยว่าบัณฑิตพึงประพฤติตนเป็นโสด ส่วนคนโง่เนี่ยพระพุทธเจ้าว่านะอาจารย์ไม่ได้ว่านะฝักใฝ่ในคู่ครองในเมถุนย่อมเศร้าหมอง นะใครไปแต่งงานมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละ ใครยังไม่มีครอบครัวก็อย่าไปมีครอบครัวใครมีแล้วก็ต้องฝึกเหมือนกัน ฝึกลดละเลิกการเอาแต่ใจตัวเอง ฝึกลดกามลดอัตตาไปเรื่อยๆแล้ววิบากมันจะเบาบางเราจะเห็นความอิสระที่ได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ความพ้นทุกข์ที่ได้เร็วขึ้นมากขึ้น คนเราเนี่ยมีวิบากร้ายไล่ล่าตลอดเวลา นะหรือจะไปเสียเวลาไปมีคู่มีครองอยู่ไปมีภาระไปมีวิบากเพิ่มอยู่มันไม่ได้หรอก มันต้องรีบออกมาถ้าใครยังไม่ต้องไปมีก็อย่าไปหาเรื่อง อยู่เป็นโสดมันดีแล้ว พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าบัณฑิตคนฉลาดคนพ้นทุกข์ คนจะฉลาดคนจะพ้นทุกข์ได้เร็วพึงประพฤติตนเป็นโสด นะส่วนคนโง่เนี่ยพระพุทธเจ้าว่านะ ฝักใฝ่ในคู่ครองในเมถุนย่อมเศร้าหมองท่านก็ว่างั้นนะมีรักร้อยทุกร้อยมีรักสิบทุกสิบมีรักหนึ่งทุกหนึ่งไม่รักเลยไม่ทุกเลยนะไม่รักแบบโลกียะนะเปลี่ยนไม่รักแบบโลกียะแต่มารักกันแบบโลกุตระนะรักแบบใจบริสุทธิ์รักแบบเมตตาอุเบกขา นะรักแบบพี่แบบน้องนะรักแบบเพื่อนร่วมโลกที่จะพากันไปสู่ความพ้นทุกข์ปรารถนาดีต่อทุกคนมีเมตตาอุเบกขาต่อทุกคน อยากให้ทุกคนพ้นทุกข์พ้นความยึดมั่นถือมั่น นะก็จะได้ นะมีความผาสุกที่แท้จริงแต่ละชีวิตเนี่ยมันโอ้โหวิบากร้ายไล่ล่าตลอดเวลาคนเราเคยพลาดทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ และถ้าเรามีอิสระเสรีในการลดกิเลสในการทำความดีได้มากเท่าไรเท่าไรนั่นแหละเราก็จะพ้นทุกข์ได้เร็วเท่านั้นเท่านั้น นะใครยังไม่มีคู่ก็อย่าไปหาเรื่อง ก็อยู่เป็นโสดไปปฏิบัติธรรมให้มันถูกตรงไป นะส่วนคนที่เขาพลาดแล้วเนี่ยนะก็อ้าวก็ต้องภาคเพียรนะภาคเพียรลดกิเลสภาคเพียรทำความดีก็ภาคเพียรลดกามลดอัตตาไปเท่าที่ทำได้ แล้วก็ก้มหน้าก้มตาใช้วิบากไปนะเต็มใจใช้วิบากไปเต็มใจแล้วมันจะหมดเร็ว อย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวอย่าไปชังวิบากเต็มใจใช้วิบากมันจะหมดเร็วแล้วก็ทำความดีให้มากๆนะไม่ต้องไปกลัวมันพลาดไปแล้วก็เต็มใจใช้วิบาก เต็มใจเมื่อไหร่มันจะหมดวิบากเร็วเท่านั้นเท่านั้นเต็มใจเนี่ยเขาเรียกว่านั่นแหละเข็ดหลาบนั่นแหละสำนึกทุกคนมันก็พลาดกันมาทั้งนั้นแหละแล้วแต่ใครจะพลาดชาติไหนแค่ไหนอย่างไร